สวัสดีครับพบกับแมทชิ่งแวนการ์ด วิวเดสแล้วนี่หว่าวิวเดสโอเคตบมือหน่อยเร็ว
ตาเชี่ยเรียงกอง
เออ
เฮ้ย
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ เราเล่นเราเล่นหกกันยาไงจำได้
วันที่
วันที่หก
ใช่หกถูกแล้ว
ถูกแล้วผมเพราะผมถูกคุณก็นี่
ถูกแล้วถูกแล้ว
อะไรไม่ว่าอะไรเลย
เออ
กำลังนึกอยู่ใช่เปล่า
เหวอเหวอนะโอเควันนี้หกกันยานะครับที่ร้านนี้
เอออะไรหิวหมูทะแย่
เหวออะไรจากไหน เดี๋ยวนะ บัดดี้ไฟบัดดี้ไฟเตอร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมมาเล่นผมมาเล่นบัดดี้
บัดดี้ไม่ใช่
มาเล่นบัดดี้ดูเพย์แมทด้วยนี่
อ่ะ อ่าได้ได้ได้
บัดดี้นี่มีลาด้วยอ่ะนี่ตัว
อ่ะเชื่อชื่อชื่อก็ได้ชื่อก็ได้ชื่อก็ได้
อ่าโอเค
ชื่อ อ่องคนเดิม
ของคนเดิมเพิ่มเติมคือเล่นอะไร
ออฟฟิศ
ทริปเปิลบัดดี้
ออฟฟิศ
ที่เปิดบัดดี้เนี่ย
ออฟฟิศที่บัดดี้
เนี่ยที่เปิดบัดดี้
ปากกันใหญ่ละ
What the hell
เออ
มาเจอกับ
เงียบเงียบเย็ด
เชดบอย
อะไร
เชฟพรีเมียม
นะ เชดพรีเมียมโอเค
เออเชฟพรีเมียม
อ่าอ่า
ถ้าถ้าอันนั้นวันนั้นน่ะ
ไปจบเริ่ม
เริ่มเลยนะ
เริ่มเลย
เล่นอะไรไม่บอกอะคุณนะ
ไม่ขี้โกง
เล่นมาเล่นมาจวด
มาจวดโอเค มาจวดตี้ โอเคมาขายของกันเลยดีกว่าระหว่าง
ไม่ขาย
นะ
ไม่ขาย
คุณไม่ใช่จีโน่นะผมไม่ได้หรอก
ผมเป็นผมเป็น
ผมเป็นอามัน
จีโนเออ อ่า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 
ใหญ่กว่าเยอะ
อ่าอ่า
อ้าว เดี๋ยววันพุธที่ถึงนะครับวันพุธที่สิบกันยายนนี้นะครับ
ลูกเต่าดิ
ถูกแล้ว
อยู่บนอ่าใครไปใครไปใครไป
ก็ ดี ซี พี ศูนย์เจ็ด จะออกนะครับใครที่สั่งไว้นะครับก็
กูเริ่มหลังตลอดเลยเชื่อไหม
กล่องเริ่มส่งวันพุธที่
งั้นผมก็เริ่มหลัง
หนึ่ง
รอบเลย
เจ็ดเลยส่วนใครที่สั่ง
สอง สาม
แยกเนชั่นส่งวันถัดไปก็คือวัน
ไงกูว่าแล้วกูเริ่มหลังเฮ้ยกี่โกงกันเนี้ยเอาไง
พฤหัสนะ มือมือแยกอยู่ข้างๆโต๊ะนี่ฮะ
เดี๋ยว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 คุยก่อนถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุยไง
ครับ
อื
ไม่
ม
อะไรวะน่ะ
ไม่แต่องศาองศามันให้ทางนี้ไงมันไม่คง
คุยกัน
อ่
ไปอย่างนี้ได้
อ๋อ
า
เออ
พอกันได้พอกันได้โอเคโอเค
อ่าโอเค ผมผมเริ่มก่อนผมเริ่มหลังผมก็ตายอยู่ดี
อ่าโยน
แต่ว่าถ้าถ้าจะให้ดีควรไประนาบเดียวกันนะ
มาริแกน
ช่างมันเถอะไม่เป็นไร ช่างมันเถอะไม่เป็นไร
มือแย่งได้
อ้าวเดี๋ยวก่อนขายขายต่อขายต่อ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เรา
ไปเดี๋ยว
เปลี่ยนสอง
มีการเปิด pre-order เพิ่มมาก็คือ แวนการ์ดคาบูโตะ
แพ้แล้ว
และ
กล่องละ
อ่า และอะไรนะและอีกตัวมันชื่ออะไรนะ
บิว
บิว
ที่เป็นบล็อกเสริมนะครับบล็อกละห้าร้อยหนึ่ง carton มียี่สิบสี่บล็อก หนึ่ง
ฮะ
หนึ่งบล็อกมีสิบซองหนึ่งซองมีสามใบ
อ่า อ่าก็ทั้ง
ตอนนี้เปิด pre เปิด
ทั้งกล่อง
pre-order กันแล้วนะครับมันจะออกประมาณเดือนธันวานะครับ
แปลว่า แปลว่าทั้งกล่องมีสามสิบใบ
ใช่หนึ่งกล่องสามสิบใบ
ว้าว
ซื้อสองกล่องไม่ได้เนี่ย
ฮะ
ไม่เยัน ซี พี ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกเกเกจะเข้ามาหรอกอย่าลืมนะมันมี ที ดี ด้วยคือ ที ดี กันได้นะ มีมันจะมีสองสายก็คืออ่าสายบิวกับสาย
เอาทุกรอบแล้วทุกรอบเลย
คาบุโตะ
อุ้ย
อะไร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 
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้งอกไปก่อนเลย
ใครแกล้งกู อ่า
ทำไมกล้อง
ตอนนี้เกมได้เริ่มแล้ว
ทำไมงอกมาเป็นคอมไบน์เชอร์เลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นจั่ว
พี่ ทำไมพี่กลายเป็นคนล่างคอมไบน์
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่รู้
นี่มันก๊อตโซนนี่ว่ะ
กระสุน
ฮะ
นี่ก็เล่นไปเลย
คนว่าคนเดียวกันคนว่าคนเดียวกันเฉย
ทิ้ง ไลท์เทคเพนกวิน
เปิด
จักรพรรดิเปิดห้า
หาออเดอร์
ไม่มี เสิร์ชเอาอันนี้
เปิดต่อ
แหมถ้าถ้าเสิร์ชเจอนะจะกับสามไปนี่
ตอนนี้บริไฟเขาเริ่มที่ญี่ปุ่นเขา collabo
ขอคอลโบอยู่
โคแล้ว ของไทยเรา
ไปไปซื้อเลยครับไปซื้อไอ้เด็กแจ็คไนท์
นี่ของไทยเรามีแล้วก็ศูนย์เลยอีกรอบ
ไปซื้อแจ็คไนท์ครับไปซื้อไนท์
ดูจากไหน
เริ่มหลังจะวนนะ อย่าให้รอดไปได้ทัชเชษผมบอกเลย ตีเข้าครับเข้า
โอ้ ฟาดเพี้ย
อุ้ยบัว
ไม่ไม่มีอะไรแต่มีอัว
งัวเจองัวเจองัว
อ่ะนะ
ฮะ
ไม่ไลท์ผ่าน
ฮะอะไร
อืมก็ก็แย่แล้ว
ใช่ไหม
ก็แย่แล้ว
ครับพี่ชาย
เบื่อเลย
ไงต่อไลท์แล้วไงต่อ
เปิดเปิดเฉียด
ไม่เปิด
ไม่ได้ถูกบังคับ
ไม่ครับ
ว่าผมไม่เปิดใครโทรมา
เอาเอาเอาไม่รับ
อ๋อเปล่า
<laughs> เล่นกลับเล่นกลับ
เฮ้ย
คนคนเล่นกลับนะครับ
ไปบ้าน
<laughs> ปิดหมดคือปิดไปแล้ว
ได้เวลาขโมยขโมยที่เขา
ขโมยนะ
ขอบคุณ
ขโมยที่
ตัวนี้สองเลยนะ
ขโมยที่
เอาที่
สองเส้นอ่ะ
สองไส้มีขายปะแซดแวนอะ
แซด เขียวมีครับผม
เท่าไหร่
อ่า
เฮ้ยไม่พูดไม่ไม่ไม่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวหาย <laughs> เดี๋ยวผมไม่มีใส่
กองความไม่เคยรู้เลย
อ้าว
อ่า
มึงบอกกล้องความมันคือนี่คนจัด
เทคเบส เทคเบสลงแวนบ้านหนึ่งยิงยิงไม่ได้จัว
ไม่โคโคตรคนหัน
เฮ้ย ว้าว
ข้อ
อย่าขอเยอะ
เอาดาร์คเข้าโซเปิดท็อปสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยว
อืม
แม่มันยังเย็นรู้เปล่า
สับเด็กอะ
จริง สับเหนือเนี่ย
จะเจอได้ไงผมตัดไปแล้วอะ
อ่ะหมื่น
ปล่อยเฮ้ยกี่ได้เดี๋ยว
ไปเดียว
โอเคคีเดียว โอเค
หมื่น
อ่าอ่าปล่อยกันแล้วกัน คี
วัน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 
ทิ้ง
ทิ้งไปถ้าใจไม่รักจริง
ไลท์ คอมไบละเชอร์
ของดี
คอมไบละเชอร์สวัสดี ภาวนาให้เจอ
เพี้ย รู้สึกเสียงคำรามในคอถ้าหากไม่พอใจ
<coughs> ลงวัวไม่มีอะไรอยากลง วัวเลี้ยว
วัวเลี้ยวข้างไปไปขวิดน้องกระต่าย
ค้อนทุบ
เข้ามา
ขี้นะ
เอาดิ
โอ้ย
ดอ จัว
หลอกกันนี่หว่า
ผ่านเธอ
ที่เรา
สู้หนึ่ง
ผ่านไม่ตีใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ฮะ
ฮ่า
ใช่ไหมใช่ไหม
ฮ่าไรสาระ
อ่า
ไรสาระน่ะ
ไปกินหมูกระทะดีกว่า
ฮะ หิวไปอย่างเดียวเลยเนี่ย
เราเลิกเราเลิกไปกินหมูกระทะไหมให้ให้พี่บอลเล่นเทนคนเดียว
มาเจสตี้
รอบาเตอร์ อะไร
อืม
มาเจสตี้ลอร์ดเดอะบัสเตอร์
อุ้ยโดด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 เกิดแผ่นดินไหวไม่แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ลง
อะไร
กระสบ เปิดท็อปสาม
จะหาทำไมไม่เจอ
เนี่ยเจอพวกนี้แทนเนี่ย
<laughs>
มีจิ้ม
หน้าชื่อเดียวกันแล้วเป๊ะเลย
มีจิ้มบอกด้วยนะ
เด็กคุณนะ เดี๋ยวผมหลุดไปได้นะ
กีตาร์เช็ค
จริงจริงจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวสนุกแน่คืนนี้
เช็คไปนี่หน้าสั่นนะผม
สนุกสนุกแน่คืนนี้ เดี๋ยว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  เฮ้ยมันบูทได้เลย
อะไรนะอะไรนะ
ไม่ได้อะมัน
ก๋วยจั๊บนะ
ก็คอไว้ก่อน
ก๋วยจั๊บ
เอาไงต่อ
หมื่นแมน
หมื่นแวน
เดี๋ยวนี้
ลงแวนหมดแล้วตอนนี้
อ่าเขาส่งก่อน
เรื่องอะไรแล้ว
สามได้ครับพี่
ฮะ
สามได้สองคี
ลดได้ไหม
ไม่ให้
ลดได้ปะ
ไม่
ต่อรอง
ไม่
ไม่ให้ลด
อะไรก็
ปาไปโลกก็เถิน
อะไรวะ
หมอกันหมด
ไอ้ข้างไอ้ข้างหัวร้อน ข้างหัวร้อนคืออะไรวะ
โลพลังลูกผู้ชาย
อยู่เผาข้างจิว
โอ
โอ้้เป็นคนงี้วะ
น่ามีเส้นแค่เดียว
โอเค
ยี่
อย่าตี
ตียี่สิบ
คิวทิกเกอร์ไง
นั่นแน่
บอกอย่าตีอย่าตีไม่เชื่อ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ดอ
เจนนี้ให้เชี่ยคนเดียว เพลินอยู่ไหนวะ
ผัดกันฮิว
ทำไมวันนี้มันมันเน่าจังวะ
อ่า
เพื่อนน่าจะขึ้นมาชิงกันครับเนี่ย
ก็ทุกทีมันใช่อย่างนี้ไง ทุกทีมันมีให้เล่นไงนี่วันนี้ไม่มีให้เล่นแล้วไง
อ๋อวันนี้เข้ามาถึงแบบนี้
วันนี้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 
แบบนี้ไม่เหลืออะไรให้เล่น
อ่า
คุย
ทิ้ง ไลท์ แปะจัว สวยจัง ไม่
เท่าไหร่
ไม่
มากินน้ำอะไรดิ
ไม่ วิชานินจา
โอ้ยแยกร่าง
แยกล่างเลย
บวกสามพันตามอ
อ่า
บวก เก้า
มันบวกไปแล้วสองพัน บวกสี่บวกสี่ อ่าตึ๊ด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 โอเค
โซครับ
ไอ้มันลุ้น
ลุ้น
รู้สึกจะฟังอะไรต่อมัน
เอ้ยอ่ะไม่บวกครั้งเหรอ
ไม่รู้ก็บอกไงครบครบอยู่ครบ
ถอดเพื่อถอด เพื่อถอดสองพันครับ
หักหักหักตังค์ข้างๆได้ไหม
เออ
ไม่มีหักด้วย
หักได้
หาตามซีพี
หักได้นะหักได้หักหักได้นะ
เออหักต่อซีพีอะ บวกบวกต่อ ซี พี อ่าตรงนี้
โอ้
เยี่ยมพี่
เบาๆสิบเจ็ด ห้าบาท save มา save มา save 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 save
เท่าไหร่สิบห้า
สิบสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
save ดิ
นี่
เออ save เออนั่นแหละโจมตี
ยอมวะนี่
counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง
ผมไม่ถึง นี่ระยะ
ทิ้งละทิ้งการป้องกัน
แต่บนมือมีพีจี
อย่างนี้วะ
มึงมั่วแปะนี่ อ่าเทคนี่ลงเทคตัวนี้
ข้ามมือแล้ว
สักข้างหนึ่ง โคตรเบาอ่ะ
ครับพี่โคตรเบา
แวนบวกเท่าไหร่ครับ
แวนบวกสิบเบาห้าพัน
เดี๋ยวนะ มาเทคใครบ้างนะ
เทคตัวนี้
บวกไม่ได้ครับ
เทคตัวนี้มาโดนทับกระโดดตัวนี้ตัวนี้เราทับตัวนี้
โอ้
ง่ายๆคือไม่โดนรีไทร์แล้ว
เออไม่โดน เออใช่ถูกแล้วไปเปล่า
อื
โห นี่ล่ะ
อ่ายี่สิบหกเองยี่สิบหกเองพีจีไปดิ
สมโอโหใช่ไหม ไม่ซื้อไปเซ็ต
พีจีไปดิ ฟอนต์ก็ได้
ไม่กิน
คีย์ก็ได้ติ๊กเกอร์ก็ได้ก็ใบหนึ่ง
ยี่สิบหกเหรอ
ยี่สิบหกยี่สิบหก
นั่นแหละดิ
เข้ามาเด้
ทีมก็ได้
โอ้
เพนกวินจักรพรรดิ
กับ
คีพาวแวน
กับแท่งหันษา
ฮะ
เข้าโซ่กัน
มันก็
นายดำ
พอๆแยกเชิญนะ ฝาก
เท่าไหร่ ยี่สิบสาม
เจ็ดยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเฮ้ยสามหมื่น
ผ่านนะไม่ใช่
ผ่าน ไม่ไม่ไม่อยากผ่านอยากปล่อยไปก่อน อย่าเผลอนะ
เออจั่ว
โอเค
โอ้
อย่าทำอย่างนี้
แทงเพลอยู่แล้ว
ไม่ว่ากับใคร
อืม
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ติดไม่ติดหรอก
เทคโซบัสหนึ่ง
พอไม่เหมือน
คุณเป็น
เปิด
เพราะว่าเป็นนัก
ร้อยสิบ
ห้า
ร้องเสียงเพี้ยน
อันนี้ลิขสิทธิ์แน่ถ้าเขามาดู
ลอยไว้ก่อนแป๊บ
เจ็บใจ
ผมบอกเลยคลิปนี้ล้านวิว
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะถ้าไม่ถึงตีตีนะ อืมจะถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปหลังร้านเลย
ไม่ถึงฟาดเลย
อืม
เอาเอาไม่พูดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลทเดี๋ยวเลทเดี๋ยวเลทพูดไม่ได้เดี๋ยวเลท
ถ้าใครอยากรู้ว่าหลังร้านร้านสมพงษ์เป็นยังไง
นี่
ไม่ไม่ไม่
ลองมาที่ร้านเดี๋ยวผมพาไป
อ่ะ
มันไม่ใช่มันนั้นด้วยที่ในหัวตอนนี้ไม่ใช่งั้นด้วย
แต่ แต่แต่แต่ไปแค่สอง
อ๋อ
แต่ที่รู้ว่าวันนั้นพี่รู้มีมีนี่นี่นี่
คนนะ
ที่บอก
สามคนเลยเหรอ
สามคนที่รู้พี่นึกไม่ออกหรอก
แต่ว่าเราไม่ได้ไป
วันนั้นพี่วันนั้นพี่ทำด้วย
สองหมื่นลงมา
เฮ้ย
เฮ้ย
กลับสู่เกมกลับสู่เกมครับคนเอ้ย
ไม่ผมพูดนะว่าไม่ไป
สองหมื่นเหรอ
yes
กันสองคนเราไปแบบแบบแบบเวียนเทียนเลย
พอแล้ว
ฮะ
เวียนเพียนด้วย
แบบคณะเวียนเทียน
เดี๋ยวนะแปลกแปลกแปลกว่ะ
พอ
ตี
เขวกมุกได้ปะ
สามสามสามได้ หนึ่งสองที่
อ่า
ไม่นะ
พีจีพีจี
มาเยอะซะขนาดนี้โอ้โ
คิว
โอ้
ห ใจ
ตอนเดี๋ยวตอนตอนแข่งนะทางนี้นะตอนแข่ง
ใจคอ
วอลลอสวอเรียน
โอ้โห
ตอนตอนแข่งในได้ไงนั่นเลยนะ
ตีเสร็จบาสหนึ่งคอ
ขออะไร
คนที่ใช่
เชคีโม
เบสกระดัก
จากจากปาเป้
เออใครวะ ดูเป้ดูเป้
อ่าโอ้ยลืมยิง
ไม่ให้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  ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ได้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 
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ได้ได้
อะไร
สองสามหมื่นแวน
มีการ์ดอยู่เนี่ยนี่อันนี้กี่กี่เดียว
ทีเดียวหมดเลย
บนมือคิวสามหมื่นเลย
อ่า
อ่าแวน
โอ้
ผ่านละ
เลกิตฟอร์ม
แล้วใครใส่เค้กเบเกอร์เข้ามาเลย
โฆษณาอะไร
เลเวลเดส
กระโดด
ติด
มาอีกแล้ว
คนที่ใช่อ่ะ
วันนี้ใช่ทำอะไรก็ไม่ผิด ฮันนะ
จริงอ่ะ
ไม่จริง แหมเสียดายอ่ะ
ถ้าเราใช่ใครก็ใช่เลย
เออ ลิฟต์ลิฟต์เอาไปเก็บดิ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 
ได้ครับ พูดอะไร
เอาไปหลังร้านดิ
อันนี้วัวหกพัน
ไอห้องหลังกูไปเรื่อยนะจังหวะนี้
อันนี้วัวพันนะอันนี้วัวพันนะเพอร์โซนา
หิวหิวไปเรื่อย
เอาเพอเอาที่เพิ่มมา
อ่ะ
เอาแค่นี้พอ
ตอนนั้นบวกเท่าไหร่
หกพัน เออเตะขอบคุณครับ
บวกตามออเดอร์เหรอ
ใช่ครับยี่หก
ว้าว ใครจูหมายเลขแปด
อ่ะที่หกอ่ะ
เพอร์โซนาไง
พลังเบรเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย
ฮิบิโนะครับก็
โทษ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 หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเก้าครับ ขอบคุณครับสองห้าจัด
แต่ค่าเท่ากันถ้ากัดถ้ากัดเท่ากัน
ฮิบิโนะครับก็
สามหมื่น
ขอลงกันนะ
โซเดสกาเบสเตเบ
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองห้า
อืม
หวานหวาน
สามหมื่นสามหมื่น
โอ้
อร่อย
ตีเคาน์เตอร์บ้านหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง
จริงอะแล้วเนี่ย
อ่ะลอยก่อน
ห้องไม่มีอะไรเลย
ลง ลงในตัวลงตัวนี้ให้ออกเกะกะ ลงตัวนี้ตัวนี้ให้ตัวนี้ ลงตัวนี้
นี่เขาวางใหม่เลยนะไม่ให้จับตัวเก่าตั้งนะ
ไม่ได้ไม่ได้มันมันไม่ได้ไงจริงมันไม่มันไม่ใช่การลุกไง
เป็นการคอใหม่
มันเป็นความรู้มันคือกับมันเป็นการคอใหม่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ด้วยนะ
อืม
ของของยุ่นน่ะ
ต้องเตรียมต้องเตรียม
ต้องเตรียมให้ครบ
ต้องเตรียมเงาให้ครบ
พยาบาลสาวเข้า
อ่า
เข้า
อ่ายี่แปด
เข้ามาเลยพี่ชาย
โอ้นะ
ชอบขอบคุณแฟน
เดี๋ยวพี่ชายกดอะไรไป
เอออังกฤษเปิดห้าโทษขอบคุณครับ
เพนกวิน
ใบแรกเลย
นี่ใช้ทำอะไรบ้าง
ขอบคุณขอบคุณ ลืมลืม
ตอนแรกก็บอกว่ารออยู่
มันลอยยังไง
รอจนลืม
อืม
เกือบลืมไปแล้ว
แช่ต้องพี่ไปเก็บดิ
อ่าปล่อยไปเถอะพี่ช่วงนี้นะ เอาเลยเอาเลย
อุ้ย
อืม
อันนี้แหละ
โอเวอร์ทิกเกอร์จัว
โอ้
เอาร้อยล่ามาอันหนึ่งข้างไหนก็ได้ อันนี้มัน ยี่สิบยี่สิบเอามาอีกเอามายี่สิบ ที่สองคิ ที่สองคิ
อือฮึ
อ่าวาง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 ให้เขาก่อนนะ
อ่า
ข้างๆก็สองคีย์หมด
ต่อทิกเกอร์
อืมลุ้น
พาให้
จัว ครั้งนี้แล้วกันก็เป็นสองหมื่นอุ๊ย เฮ้ยไม่ใช่นี่บวกห้าอยู่แล้ว เอามาเอามาเอาเอาไม่ไม่หมื่นไม่ได้หมื่นไม่ได้หมื่นไม่ได้
ก็ อ๋อ
ไม่สองหมื่น
หกร้อยล้าน
เออ สองขี
เดี๋ยวนะพลังยังไงนะตรงเนี้ย
อันนี้นี่ไง
เบสเบสตอนแรกคือสองหมื่นใช่ไหม
อ่าแต่สองหมื่นก็บวกอีกก็
เอ๊ะเพอเพอเพอมาเป็นสามหมื่น
เออสามหมื่น
เบสสามหมื่นต้องบวกสามหมื่นก่อน
อ่าเป็นสามหมื่น อ่าสามหมื่น
สามหมื่น แล้วบวกอีกหมื่น
เออ สามหมื่น
หนึ่งแล้วก็ดอหนึ่งใบหมื่น
โอ้ยหมื่นหนึ่ง
อ่ะ อุ้ย
ถูกไหม
อุ้ย
เอ้ยไม่เกี่ยวแล้วหมื่น สามหมื่นแล้วดอยอีกหมื่นหนึ่งเอ้ยไอ้หมื่นห้าอ่ะห้า
อ่า
อ่ะ
อ่าคูณสองหมื่นสองขี
สองขี โอเวอร์
เฮ้ย
โอ้ยโอ
โอเวอร์หมดแล้วขอไม่ไม่มี
้ย ชน
มามาเลยมาเลย
คีพาว
เฮ้ย
ฮะ
พาวพาวเวทพาวเวท
ตาเช่เรียงกอง
อะไรทำอะไร
ถึงไหม
พาวเวทไงโอเวอร์โอเวอร์พาวคี
อ๋อเคยพาโอเวอร์โอเวอร์ให้มันอ่ะโอเค แต่คิดแต่พัด อ่ะเออพลังให้นี่ไป
พลัง พลังเท่าไหร่
เฮ้ยโอเคครับ
หมื่นเออเดียวหมื่นเดียว
โอเค
อะไรวะ ใส่มา
ทำไมการไม่ใส่วะคือมันไม่มี
รายล้านสองขีพีจีมา ปล่อยก็ได้
การยิงเลือดเลยนะเว้ย
ปล่อยก็ไม่ตายด้วย
ไม่ถึง
ร้อยล้านแค่ร้อยล้านใช่ไหม
ร้อยร้อยล้านร้อยล้านกับอีกสี่หมื่น
ไอ้ช่างแม่งช่างแม่ง
เออ
เยอะเกินที่จะทับ อืม
คิดคิดผิดก็ ช่างมันเถอะ
มัน
อ่ะคิดเดี๋ยวออกไปคิดอะเรียกไป
ไม่พูดหิวข้าวเลย
เอาข้างไหน
สามหมื่น
กินจะได้หิวอ่ะ
มันเรียกได้ใช่ไหม
อุ้ย
อันนี้ช่องมาอย่างเดียว
เฟส
อันนี้ ปล่อยเปล่า
ไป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 
เออแค่นี้ ทำไมไม่หิวอ่ะ
นั่นจั่ว
ซื้อปะล่ะ
เออ
เออเลิกเล่นนะ เฮ้ยเตรียมรถเลย
เรื่องที่แย่นะ
เตรียมรถเลย
มีมีคนยืนหิวมันจะตายแล้ว
ออเดอร์ยูทเปิดห้า
อุตส่าห์ได้โอเวอร์
จริงปะ แน่นอนที่สุด อีมาริโมเอามา ผิดเรื่อง
อุตส่าห์ได้โอเวอร์อ่ะทำไมไม่ขี้วะ
สามหมื่น
ฮะ
สามหมื่นสามหมื่น
สามหมื่น สามหมื่นปล่อยก่อนแล้วกัน
ย้อนไปดูเลยฉากตกไม่กินช้าง
สามสามโซยิง สามได้ สองครี
รอลุ้นตรงนู้นดีกว่า อ่าใช่อะไรนะ
สามสามสองคี
สามสาม
อันนี้สามแปด
กูไม่เห็นว่ามันติดวันมาเถอะ
อันนี้มันไม่ใช่ครับไม่อ่า สามแปดสามสามเหรอ
อันนี้มันเทคคีอันนี้กันนะกันเวฟเหรอ
แตกต่าง
กันเวฟกันคีนะลืมนะอาร์ค
กันเวฟกันเวฟกันเวฟ ลืมใส่กันคีบมา
ไรเดียว
อืม
สามได้แล้วพี่
เออ กูตายอยู่แล้วรู้รู้
ฟอน
เออไปพอแล้วกูตายอยู่แล้ว ฮิวฮิวอะ คีเนี่ยทำไมเป็นมัน
เมื่อกี้เปิดมาก็ฝัง อ่ะ โอ้ยโกงความตายครับรอดกลับมาได้
ฮาคินะ
โอเวอร์ชนโอเวอร์
ใครส่งมาโซฮังกี้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มึง
เฮ้ย
อ่าจบเกมแล้วตบมือหน่อยแล้ว
เช่ขี้โม้
เออ
ใครส่งมา
อ่าเจอมุกว่า
เชี่ยแม่งโกงความตายวะ
เด็กไม่คืน ไอเป้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เด็กไม่คืนนะ
อ่ายินดีด้วยครับ
เด็กไม่คืน
ครับ
ด้วยครับ
โอ้ขันตะแน่นเลย
ครับครับ
ดูนี่หรอกเก่งสุดในโลก
อ่าสำหรับใครที่สนใจสินค้าครับฝากไว้เช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ
เด็กไม่คืน
ซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านครับช่องทางออนไลน์ก็เช่นเคยเหมือนเดิม ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ส่วนหน้าร้านก็แวะเข้ามาได้เลย วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
ครับ